รุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นฟันแท้ 1 คู่นะครับเพศผู้นะครับ
มันสูสีมากนะครับแล้วมันก็เหมือนกันจริงๆนะครับ กรรมการก็
ประกวดทั้งหมด15 ตัวนะครับ
ต้องดูละเอียดนิดหนึ่งนะครับ
วันนี้ 15ตัวควายสวยๆเยอะเลยนะครับ
ตัวหมายเลข 14นะครับ
ตัวที่ได้เข้ารอบ
ตัวนี้ถามว่าเป็นควายที่ดีก็ถือว่าจะเป็นควายที่ดี
5 ตัวสุดท้ายนะครับ 5ตัวสุดท้ายนะครับ
นะครับรูปร่างกลมกลืนกล้ามเนื้อแน่นนะครับการยืนของขาเนี่ยแข็งแรงดี
เจ้า บิ๊กบุรีรัมย์นะครับ เจ้าบิ๊กบอสนะครับ
ส่วนไหล่ก็หนาครับหน้าตาก็ใช้ได้นะครับ
แล้วก็
ส่วนท้ายโค้งมนดีนะครับหางก็ดี
ของเสียเชลนะครับ ตองอูนะครับตองอู
นะครับ กล้ามเนื้อ ตรงบริเวณสะโพกนี่ควาย4ตัวที่กล่าวมาเนี่ยนะครับเหมือนกัน
เบอร์ 15นะครับ เจ้า เพชรทองคำนะครับ
เด้เลย
เพชรทองคำเป็นลูกทองใบนะครับ
อันทะก็ดี แต่วันนี้
แล้วก็เบอร์ 14นะครับ
นะครับอาจจะ มองดูถ้าเปรียบเทียบ
เจ้านินจานะครับ
จริงๆแล้วมันจะ
เป็นลูกกล้วยหนองบัวลำพูนะครับ
คือไซส์เขาจะเล็กกว่าตัวอื่นนิดหนึ่งนิดเดียวนะครับ
นะครับ 5ตัวสุดท้ายนะครับที่ได้เข้ารอบตอนนี้นะครับ
การยืนของแข้งขาก็ดีนะครับกล้ามเนื้อแผ่นหลังอะไรต่างๆ หางก็ดีการยืนของขานี่
นี่นะครับเบอร์ 14 นะครับ เบอร์14เจ้านินจานะครับของเสียก๊อตนะครับ
ดีมากนะครับยืนดีถ้ามองด้านหลังจะตั้งฉากกับพื้นเลยนะครับ
เป็นลูกของกล้วยหนองบัวนะครับ
ส่วนหน้าก็หน้าตาก็ใช้ได้นะครับส่วนหน้าอกอะไรก็กว้างนะครับ
เบอร์15 นะครับ
หลัง ค่อนข้างจะโดดเด่น
เจ้าเพชรทองคำนะครับ
เหนือกว่าตัวนี้นิดหน่อยนะครับ
เป็นลูก
กรรมการก็เลยตัดสินให้หมายเลข15เนี่ย
เจ้าทองใบนะครับ
อันดับ4หมายเลข14อันดับ5ครับของตัวนี้นะครับ
นี่นะครับ หมายเลข15นะครับอันดับ4นะครับเจ้า
เสร็จแล้วจะเหลือ3 ตัวนี้นะครับ
เพชรทองคำนะครับ เจ้านินจาได้อันดับ5 นะครับ
ก็ ให้ได้ลุ้นแป๊บนึงนะครับ
นี่นะครับ
3ตัวนี้นะครับ
3ตัวสุดท้ายนะครับ ชิง1 2 3แล้วนะครับ
ได้แก่ที่เหลืออยู่นะครับมีหมายเลข5หมายเลข9แล้วก็หมายเลข8นะครับ
หมายเลข9นะครับหมายเลข 9 บิ๊กบุรีรัมย์นะครับเป็นลูกบิ๊กอุทัยนะครับ
ในส่วนของ สะโพกถ้าดูด้านหลังเนี่ยนะครับ หมายเลข5เนี่ยก็ส่วนบนเนี่ยค่อนข้างจะโดดเด่นนะครับ
หมายเลข 5นะครับบิ๊กบอสนะครับเป็นลูกบิ๊กอุทัยนะครับ
การยืนเต็มนะครับ
แล้วก็เจ้าตองอูนะครับของน้องเชลนะครับ
ความกลมกลืนของร่างกายก็ดีนะครับการยืนของขาก็ดี
เบอร์ 8 นี่ เป็นลูกเอกมงคลนะครับ
โดยเฉพาะอันทะถือว่าดีกว่าเขานะครับ ส่วนหมายเลข8นะครับหมายเลข8จะติก็ติตรงที่อันทะนิดนึงนะครับแต่การยืนแข้งขาดีนะครับ ถ้าอันทะจะเรียงดีกว่านี้ก็จะเยี่ยมกว่านี้นะครับความลึกของลำตัวก็ดีนะครับความกลมกลืนของร่างกายท้ายมนนุ่ม
ตอนนี้ตัดสินนะครับ1 2 3นะครับ
ร่างกายส่วนไหล่ส่วนหน้าก็ถือว่าเป็นควายคล้ายๆกันหมดเลย3ตัวนี้จนหาว่าแสง
ตอนนี้อาจารย์เป็ดยืนรอแล้วครับ อาจารย์เป็ดยืนรอแล้วบิ๊กบุรีรัมย์ เบอร์5นะครับบิ๊กบอสนะครับ
มีความ เขาเรียกว่ามีมัดกล้ามเนื้อที่แน่นนะครับหน้าอกก็กว้างนะครับไหล่หนาดีนะครับ
เจ้าบิ๊กบุรีรัมย์ของเฮียวัดนะครับ
เมื่อเทียบกับ หมายเลข5นะครับ จริงๆถ้าเรา มองด้านข้างเนี่ยหมายเลข5เนี่ยค่อนข้างจะเต็มนะครับความสมบูรณ์ของร่างกายทั้งไหล่ทั้ง
หมายเลข5 นะครับของเสียเพชรผสมศรีนะครับ
ความสมบูรณ์ด้วยนะครับ ความหนาความลึกของลำตัวด้วยความกว้างนะครับไหล่ก็หนานะครับ
บิ๊กบอสนะครับผม
ก็ถือว่าโดดเด่นนะครับส่วนหมายเลข9นะครับ
หมายเลข 9นะครับ
หมายเลข 9 นี่ก็ไม่ด้อยนะครับพอมาดูด้านหลังเนี่ยขานี่มีแต่เนื้อทั้งนั้นเลยนะครับ
บิ๊กบุรีรัมย์ เป็นลูก บิ๊กอุทัยนะครับผม
แข้งขาแข็งแรงนะครับปีกมั่นคงดีนะครับ
จากนางรองนะครับของเฮียวัดนะครับ
ส่วนไหล่ คือผมดูควายสีหน้านี่ความลึกของความกว้างของหน้าอกนะครับอกควายไทยมันจะไม่หย่อนเหมือนพวกแม่น้ำนะครับอกกระชับอย่างนี้เราดีแล้วนะครับ
นี่นะครับสายมือนะครับเจ้าตองอูนะครับ
ถ้า มันจะหย่อนส่วนใหญ่มันจะสะสมไขมันนะครับ
ท้ายสวยมากนะครับ เจ้าบิ๊กบอสนะครับ
เมื่อเปรียบเทียบดูแล้วนะครับควาย3ตัวนี้นะครับ
บิ๊กบุรีรัมย์นะครับ ตัดสินแชมป์นะครับ
ก็มีความโดดเด่นโดยเฉพาะหมายเลข5เนี่ย ถ้ามองตัวนี้มันโดดเด่นกว่าเขานะครับไม่ได้ด้านหน้าด้านหลังด้านข้างนะครับ เป็นนั้นว่ากรรมการลงมติเป็นเอกฉันท์นะครับหมายเลข5ได้ที่1ครับ
เจ้าบิ๊กบอสค่ะ
นี่นะครับ บิ๊กบอสนะครับผมของเสียเพชรนะครับผม
หมายเลข9ได้อันดับที่2ครับ
เจ้าบิ๊กบุรีรัมย์ค่ะ
บิ๊กบุรีรัมย์นะครับผม
เราที่เหลือหมายเลข8ได้อันดับ3ครับ
บิ๊กบุรีรัมย์ได้ที่ 2นะครับ
เจ้าตองอูค่ะ ขอแสดงความยินดีกับทุกรางวัลด้วยนะคะ
ตองอูได้ที่ 3นะครับผม ยินดีด้วยทุกรางวัลนะครับ
ลำดับที่4ได้แก่หมายเลข 15นะครับและลำดับที่5ได้แก่หมายเลข14ครับ
นี่นะครับ ยินดีกับเสียเพชรด้วยนะครับผม
และลำดับต่อไปค่ะ ขอเรียนเชิญท่านรองสมบัตินะคะ
ยินดีกับเสียเชลด้วย
เป็นผู้มอบรางวัลค่ะ
นะครับ สวยๆทั้งนั้นนะครับนี่ควายที่
ทวนอีกหนึ่งครั้งนะคะ ที่หนึ่งค่ะเจ้าบิ๊กบอสค่ะ
เข้าร่วมประกวดในรุ่นนี้นะครับ
จากดอนบ้านตากฟาร์มค่ะ
สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับผม
ยินดีด้วยค่ะ ท่านคือแชมป์ในรุ่นนี้ค่ะ
จากไหนนะครับบิ๊กบอส
จาก
จังหวัด
สี
นี่นะครับอันดับ5นะครับ เจ้านินจานะครับลูกของ
ตัวนี้ลูกกล้วยหนองบัวใช่ไหมครับ
กล้วยหนองบัวลำพูครับ
ใช่ค่ะ
ของ
ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ
น้องก๊อตนะครับสสกอตแลนด์นะครับจากอำนาจเจริญนะครับ
ค่ะ
ตัวนี้เจ้าเพชรทองคำนะครับเป็นลูกของเจ้าทองใบนะครับ อันดับ4ของเราวันนี้นะครับ ยินดีด้วยนะครับ
เสียเชลด้วยนะคะ
อันดับ3วันนี้นะครับ
เอกมงคลพ่อเขาก็อยู่อุดรฮะ
รุ่นฟันแท้ 1 คู่นะครับ
ใช่ค่ะ ตัวนี้ก็อยู่อุดรค่ะ
ครับ
เจ้าตองอูนะครับผม
เจ้าตองอูค่ะ
ของเสียเชลอุดรนะครับ
พ่อวันนั้นยังเจอกันเนี่ย
ใช่ค่ะ
จากกุมภาวาปีนะครับ นี่นะครับยินดีด้วยนะครับ ทีมงานเจ้าตองอูนะครับ
สักครู่
เอ๊บิ๊กบุรีรัมย์อยู่อำเภออะไรครับ
เจ้าบิ๊กบุรีรัมย์นะครับรองชนะเลิศ นะครับอันดับ1นะครับผม
นางรองค่ะ
อ๋อ ไม่น่าอ้วนดีกินแต่ขา
เจ้าบิ๊กบุรีรัมย์ของเฮียวัดนะ
ข้าว
หมู
ครับผม
ขาหมูอร่อย
ยินดีด้วยครับ
<laughs> สาวนางรองร้องไห้อะ
ครับผม
สู้หมูยอไม่ได้
ยินดีด้วยนะคะ ต่อไปค่ะ อีกบอลใจเย็นลูก
นี่นะครับเจ้าบิ๊กบอสนะครับชนะเลิศอันดับ1 นะครับ
ต้องให้พ่อจุงเว้ย
เพศผู้นะครับ
ฟังความพอแน่แม่ อย่าดื้อคือพอหลาย
ฟันแท้1 คู่นะครับ
บิ๊กบอสได้จังหวัดไหนน้องฟาร์ม
ศรีสะเกษและอุดรธานีค่ะเป็นลูกผสมค่ะ
ของ เสียเพชรผสมศรีนะครับ
อ๋อแต่ตอนนี้ประจำการอยู่ที่ไหนศรีเกษหรืออุดร ศรีสะเกษครับ
รางวัลชนะเลิศอันดับ 1นะครับ
ลูกผสมอยู่ทั้งสองค่ะ
สงสัยจะให้กินทุเรียนภูเขาไฟเป็นประจำ
นี่นะครับ
อ๋อท่านนายกบอกลูกผสมขนาดนี้ถ้าพ่อผสมจะขนาดไหนครับผม
มีน้ำเชื้อขายไหมคะพี่
ยินดีกับแชมป์ในวันนี้นะครับเสี่ยเพชรผสมศรีนะครับ
ท่านนายกนี่ปล่อยมุกมาเรื่อย
เจ้าบิ๊กบอสนะครับ
อันนี้คลุมผ้าถูกต้องแล้วนะครับท่าน
เพศผู้แล้วค่ะถูกต้องค่ะ
ครับ
ยินดี